สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่นเซิร์ฟท่าแบบท่าไม่ง่ายค่ะ เท่ๆด้วยค่ะ
อะไรวะ
อ๋อพูดที
เอาไม่ใช่ลูก อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องหญิง
วันนี้น้องหญิง
จะมา
จะมา
ขึ้นเซิร์ฟแบบเท่ๆ
ขึ้นเซิร์ฟแบบเท่ๆมีสามแบบด้วยกันค่ะ
มีอยู่สามแบบด้วยกันค่ะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ
ติดตามรับชมได้เลยค่ะ
เอาไปสิ ไปตั้งท่าเลย <laughs> อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะท่าแรกก่อน อันนี้ท่าใช้เท้าไถเซิร์ฟ อ่ะ
Backside
ไถไปแล้วก็วิ่งขึ้นให้ทัน นี่
แล้วก็ปั๊ม
นี่ท่าที่หนึ่งครับ ในการขึ้นเซิร์ฟแบบเท่ๆนะครับ
ต่อไปท่าที่สอง
อ่ะต่อไปท่าที่สองลูก ท่าที่สองคือโยน โยนเซิร์ฟในระดับต่ำ แล้วก็วิ่ง เนี่ยครับ วิ่ง อ่า วิ่งขึ้นเซิร์ฟไปทันนะครับ อ่า ต่อไปท่าที่สาม แล้วแล้วคุณทำอะไรครับเนี่ย
มาเชียร์น้องครับ
เชียร์อะไรก็ไม่ได้ไปแข่ง หึเชียร์อะไร
เชียร์น้องครับ
หึ
เชียร์น้องครับ
แต่ต่อไปตาคุณนะหยก
โอเคครับเดี๋ยวผมทำได้ผม
อ่ะดูท่าที่สามน้องหญิงต่อ ท่าที่สามก็คือโยนบอร์ดในระดับที่สูงขึ้น ครับ ก็วิ่ง วิ่งไปให้ทันนะ ไม่ทันก็ขึ้นไม่ได้ ครับ
แล้วก็มีท่าน
ท่าอะไรครับลูก
ค่ะ
ต้องต้องลงไปข้างล่างเป็นเนิน
เฮ้ย เฮ้ย เก่งนี่ เฮ้ย มา เดี๋ยวตาคุณเนี่ยคุณทำไม่ได้นะ ไหนไหน สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวตาคุณเนี่ยทำไม่ได้นะ ไหนดูน้องหญิง อ่ะ น้องหญิง อืม เฮ้ย แตก
อะไรอ่ะ
<laughs> บอร์ดแตก ดังแป๊ก
อ๋อมันเป็นหิน
อ่ะ น้องหญิงให้หยกมั่ง นะ ผมทำไม่ได้นะ อย่าทำไม่ได้อย่างที่พูดนะ
เอาตั้งแต่ท่าแรกเลยนะ
ทำไม่ได้อย่างที่พูดนะ อ่ะ ดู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 
ดูดูดู
โอ้ย ดูหุ่น หุ่นแม่งโคตร slender เลย ดูดูดูวิ่งวิ่งไม่ทันนี่
slow ด้วย slow ด้วย
เออ ดูหุ่นดูหุ่น
ต่อไปลงไปล่าง
แล้วบอกท่านผู้ชมยังว่าเมื่อกี้ท่าอะไรครับลูก
มันคือท่าโยนบอร์ด
อ่า ต่อไป
เฮ้ยมันคือท่า
อ่ะ กลับมาเลย กลับมาเลย อ่ะ ท่าอะไรต่อไปลูก อันนี้ท่าโยนบอร์ด
อันนี้คือ อันนี้คือต่ำสุดแล้วท่าที่สามเป็นสูงค่ะ
เฮ้ย อย่าพูดดังดิ เฮ้ย พูดเยอะมากเลย อ่า ตัวเองเล่นเสร็จไปแล้ว หึ ตัวเองจบไปแล้วก็อย่าพูดดิ หึ หึ อันนี้ท่าที่สามนะครับ
slow slow
<laughs> ท่าอะไรเนี่ยยังไม่ได้บอกเลยครับลูก
ต่อไป
แล้วก็ท่าที่สี่
ท่าที่สี่อะไร
ไม่ได้
อันนี้ท่ามั่วๆนะครับเอาไว้ลงแรม
อะไรไหน โหไม่เห็นทำได้อย่างที่พูดเลย ที่คนอื่นเล่นนี่ อืม อืม อืม
รถมาหญิง
อืม อ่ะ รถมาน้องหญิง อ่ะ อ่ะ ลาท่านผู้ชมก่อนนะ
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อ่ะ สวัสดีครับลูก
สวัสดีค่ะ